กำลังกลับบ้าน ชื่อเพลงอะไร
Bad thing.
อะไรนะ
Bad thing.
Bad Thing
Things you so good you can't explain.
รักพี่พร้อมนะ ไม่รักพี่หรอ เจ้าพ่อ TikTok <laughs> วันเดียวไลฟ์แกล้งๆไง จะเช็คว่าแบบมาไลฟ์ยังไง เพราะว่าน้องต้องไลฟ์ ใครแคปอะเร็วมากเลยยอมใจมากเลยอะ อุ๊ย รักทั้งคู่ค่ะ แล้วอันนี้อะ
Together.
อันนี้
อันนี้เป็นคำถาม
คำถามแล้วก็คลิกได้ปะมันจะไปหน้าไหนปะ
มันก็จะไปหน้าเลือกคำถามว่าแบบเราจะตอบยังไง
กดได้ใช่ไหมลองนะ
ได้
สวัสดีครับ เบนกินข้าวอยู่นะครับ
Waking up to the sounds of you loving me.
น้องเบนกินข้าว เดี๋ยวจะชงเข้มๆอเมริกาโน่ หวานน้อยเฮ้ยหวานเยอะแบบแต่เข้มข้น
Yeah.
หลงรักพี่พร้อมวันละล้านรอบ น้อยไปเปล่า <laughs> น้อยไปหรือเปล่าไปส่งเบนด้วยไหม ต้องส่งอยู่แล้วต้องดูแลอย่างดีป่ะ หลงโอ้ย พี่เชอบรมอยู่แต่เรื่องไหนที่ไหนโอ้ยเอาจริงๆถ้าเกิดใครทำงานอยู่ก็ทำงานก่อนก็ได้นะจริงๆเกรงใจเกรงใจลองเล่นดูวันนี้ไม่เคยแบบไลฟ์ครั้งแรก พี่พร้อมแรปให้ฟังหน่อย
Dance like a mountain. Face smooth like some whiskey. All you gotta do is hit me. And I'ma pull up on you. Eyes closed when I'm in you.
เนี่ยแรป เพลงมันยังไม่แรปอ่ะ พี่เชฟคนเปิดร้านกาแฟได้ ขายแต่แบบ หวานๆเนาะ สรุปแว่นพี่เชฟแล้วแว่นพี่พร้อมครับ แว่นพี่พร้อมไม่ใช่แว่นพี่ โอปป้า นี่ไงโอปป้า โอปป้ากับแขกนะ สวัสดีตู้เซฟคิดถึงจังเลย สวัสดีค่ะ หล่อมากโอ้ยไปอีกแต่แป๊บนึงนะ คำถามใช่ปะ ขอเบนซ์คืนได้ไหมครับ ขอเบนซ์คืนได้ไหมครับ ไม่ให้
ไม่ครับ
เอา <laughs> พ่อบอกว่าไม่นะ
แว่นผมไปไหน
นี่ไงอ่ะ
อ๋อ
อยากรู้ใน MV
นี่พี่กดอย่างนี้นะ
อ๋อดูได้เหรอ
มันจะเด้งฟิบ
อ๋อโอเค อยากรู้ MV เพลงไหนพี่เบนซ์คนที่สุด เป็นความลับนะทุกคน เป็นความลับยังบอกไม่ได้ ต้องดูต้องรอดูตัวเต็ม คนที่แบบว่าแคปเจอกันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอาจจะเป็นหลอก แล้วปิดยังไงปิดอย่างนี้เหรอ
ใช่
จะสอบแล้วขอกำลังใจนะคะ สู้ๆนะ กำลังใจให้น้องหน่อยสู้ๆนะ
ข้อหนึ่งละที่ฉันชอบไปหาชอบไปลูบหัวตลอดเธอบอกว่าเธอไม่ชอบฉันมันไหวตลอดแต่เธอยังไม่บอกก็คือ ฉันยิ้มในครั้งที่อยู่ใกล้เธอ และมันเป็นแบบนี้เสมอฉันไม่รู้ว่าเธอเข้าใจบ้างไหมว่าในหัวใจมันมีผีเสื้อที่บินในท้องมองไปทางไหนก็เธอเบลอคิดถึงเธอจนแทบร้องลองดูวันไหนไม่ได้เจอเธอทำฉันเพ้อเจอหน้าเธอก็ไม่มองแต่เมื่อจะมองก็ไม่เจอ
เอ๊ะ อ่า
แล้วไม่คิดถึงกันบ้างหรอ
ใน MV มีพี่พร้อมไหมต้องรอลุ้นนะ ต้องรอลุ้น พี่พร้อมแล้ว
ป่ะป่ะ
ไปแล้วไปแล้วนะทุกคน
มา say hi ดิมา say hi live ดิ
อ่ะ
say hi live ดิ say hi live
อ่ะอ่ะ แฟนเขามาแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้ยสงสัย
ของพี่เออ
นะต้องเอาเพลงพี่อ่านปะ พี่เคยฟังเพลงนี้ปะ ฟิลเตอร์แบบหน้าเนียนจัดอะ ฟิลเตอร์หน้าเนียนจัดอะ
บูลลี่ บูลลี่
ไม่เป็นไรปิดละ